รวมบทสวดมนต์ข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ใน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อก้าวหน้าก้าวไกล ก้าวข้ามปีเก่าไปสู่ปีใหม่ ในวันพรุ่งนี้วันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขกาย สุขใจ คิดสร้างการงานกิจการใด ขอให้ประสบความสำเร็จ นำมาซึ่งสติปัญญาและทรัพย์ พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี พบเจอความรักที่มั่นคง ตลอดปี หกสิบห้า และตลอดไป ขอให้มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ นับจากนี้ไป ขอให้เราทำจิตใจให้สงบ เสริมสร้างบารมีเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ รวมบทสวดมนต์ข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้นะคะ หนึ่ง บทบูชาพระรัตนตรัย สอง บทชุมนุมเทวดา สาม บทนมัสการพระพุทธเจ้า สี่ บทกราบพระรัตนตรัย ห้า บทพระไตรสรณคม หก สมทานศีลห้า เจ็ด บทมงคลสูตร และหนึ่ง ป้องกันอันตราย เพิ่มสิริมงคลรับปีใหม่กันนะคะ สอง บทนมัสการสิทธิคาถา ช่วยดลบันดาล ชัยชนะและความสำเร็จให้เกิดขึ้น สาม บทโพชคังคะปริต หายจากโรคภัยสุขภาพดีรับปีใหม่ สี่ บทโมฆะปริต ป้องกันภัยต่างๆ ห้า บทวัฏกะปริต ป้องกันอัคคีภัย หก บทอภยปริตคาถาฝันร้ายกลายเป็นดี เจ็ด บทพุทธชัยมงคลคาถา แปด บทขันธปริต ป้องกันภัยจากอสรพิษและสัตว์เลื้อยคลาน เก้า บทเทวตาอุยโยชนะคาถาอัญเชิญเทวดากลับ สิบ บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย สิบเอ็ด มงคลจักรวาลใหญ่ และก็เสร็จแล้วให้แผ่เมตตาให้ตัวเองและแผ่เมตตาทั่วไป สุดท้าย นั่งสมาธิ นั่งสมาธิ ห้า นาทีถึง สิบ นาที และกรวดน้ำเป็นอันเสร็จพิธีข้ามปีพอดี สุขีสุขสันต์สวัสดีปีใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ สาธุบุญค่ะ